One, two, three, come on!
ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้สู่อาชีพ สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านกอกวิทยา มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ ในทุกวันอังคาร โรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมทักษะอาชีพ ให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรม ไปดูกันเลยค่ะที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง กิจกรรมที่หนึ่ง การทำข้าวหลาม เจ้าของกิจกรรม นายทองไทยแท้ ทองดีนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนได้ความรู้ตั้งแต่การเลือกใช้ประเภทของข้าว เวลาการแช่ข้าว วิธีการทำ การเผาข้าวหลาม และที่สำคัญที่สุด ได้ชิมข้าวหลามฝีมือของตัวเองนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่สอง ไร่นาสวนผสม เจ้าของกิจกรรม คุณครูสุภัตรา ทสานนท์ นักเรียนตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะกิจกรรมนี้เราจะเดินทางออกนอกโรงเรียน เดินทางด้วยรถคู่ใจของนักเรียนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือสภาพเมื่อถึงนะคะ หลังจากหายเหนื่อย คุณครูก็พานักเรียนเดินชมและให้ความรู้ในไร่นาสวนผสม ของลุงสมจิตฟาร์ม พิกัดใกล้โรงเรียนของเรานั่นเอง ท่านใดสนใจแวะมาซึมซับบรรยากาศท้องทุ่งได้นะคะ กิจกรรมที่สาม ปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าว เจ้าของกิจกรรม คุณครูกัญญารัตน์ กลิ่นกระโทก นักเรียนงงกันทุกคนเลยค่ะ คุณครูให้เอาขวดน้ำมาทำไม เฉลยก็คือ ให้นักเรียนเอามาทำปุ๋ยหมักน้ำซาวข้าวนั่นเองค่ะ วิธีทำง่ายนิดเดียว แค่เทส่วนผสมลงไปในขวดตามสูตร ปิดฝาเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำไปหมักไว้หนึ่งสัปดาห์ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย เช่น การนำไปรดน้ำผัก สวนครัวต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับ รับรองผลผลิตงอกงามแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แต่ละกิจกรรมสนุกมากๆเลย พบกันใหม่ในคลิปหน้า มาลุ้นกันนะคะว่าเด็กๆจะได้ทำอะไรกันอีก บ๊ายบาย